ได้ตามแผนธุรกิจของบริษัทแม่มดออนไลน์ในระยะเวลา 4 เดือนนะคะ เมื่อกี้เลข 3 นี่เลข 4 แล้วนะคะ พอบอกตัวเลขนะคะ สัญญาณหยุดไปนิดนึงนะคะ สวัสดีค่ะ คุณกุ้งนะคะ พัดสอนเชื้อในเวียนะคะ อยู่ที่ปราจีนบุรีนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาด้วยพลังตัวเลขนะ เลขเด็ดพลิกชีวิต คุณจำไว้นะ เมื่อสักครู่ใครเพิ่งเข้ามานะ ครูกระแตให้แล้วครูกระแตมาประสบความสำเร็จในแบรนด์บริษัทแม่มดออนไลน์ ด้วยนะคะ บริษัทให้ครูเป็นหุ้นส่วนรายใหญ่ ในแบรนด์บริษัทแม่มดออนไลน์ ขยายธุรกิจได้ 3 สาขา และมีแพลตฟอร์มเรื่องของแผนรายได้ ถ้าครูกระแตทำได้ในระยะเวลา 4 เดือนนะคะ 4 เดือน คุณสามารถมีเงินในบัญชีนะคะ 3 ล้าน เห็นไหมคะ 3 4 3 จดเอาไว้นะคะ ถ้าใครนะคะ อยากได้เลขเด็ดนี้ไปพลิกชีวิต